สวัสดีครับ เก่งแทเวลวันนี้จะพาคุณไปยังโตเกียวด้วยรถไฟชินคันเซ็นสายฮิคาริจากสถานีชินโอซาก้าไปสู่สถานีโตเกียว ระหว่างการเดินทางสิ่งที่ผู้คนหรือนักท่องเที่ยวคาดหวัง ก็คือการได้ชมฟูจิผ่านหน้าต่างของรถไฟชินคันเซ็นที่สวยงามมีทริคเทคนิคอย่างไร และตำนานของฟูจิซังมีอะไรที่น่าสนใจ ตามผมมากับเก่งเที่ยวเที่ยวกับเก่งเก่งแทเวลมาสิครับ
วันนี้ไปที่ชินโอซาก้านะครับ
วันนี้เราขึ้นรถไฟสาย
ขบวนนี้แปลกหน่อยชื่อว่า
คูโรชิโอนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟ
คุโรชิโอ
พิเศษที่มีรูปหมีแพนด้านะครับ
หมายเลขสี่ครับ
ไปยังสถานีชินโอซาก้า
ก็จะเป็นรูปหมีแพนด้าทั้งขบวนเลย
เพื่อต่อรถไฟสายฮิคาริ หกสี่ศูนย์ นะครับ ไปยังมหานครโตเกียวหลังจากที่ถึงสถานีชินโอซาก้านะครับ ก็ต่อรถไฟชินคันเซ็น เดินเข้ามาในส่วนของบริการรถไฟชินคันเซ็นนะครับ ขึ้นไปขึ้นขบวนฮิคาริ หกสี่ศูนย์ ครับ เดินทางไปสู่มหานครโตเกียวใช้เวลาก็ประมาณ สาม ชั่วโมงเศษๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในรถไฟนะครับ มีข้อความเขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะ ลองดูดีๆนะครับ ในช่วงวิธีการนั่งนะครับ เขาบอกว่าให้นั่งทางด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปโตเกียว พอเวลาสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีถึงสถานีชิซูโอกะนะครับ ก็จะต้องเริ่มเตรียมตั้งกล้องละ แล้วก็ถ่ายภาพเป็นคลิปเป็นภาพถ่ายที่จะเห็นฟูจิซังครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในรถนะครับ ที่มีพนักงานบริการมาขายสินค้านะครับ ก็เห็นรถไฟขบวนข้างๆของเรานะครับ คลิปวิดีโอที่ได้จากขาไปนะครับ เราก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เดินไปถ่ายในจุดที่อยู่ข้างหลัง ถ้าเราไม่ได้นั่งฝั่งที่เขาแจ้งไว้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถจะเดินไปถ่ายที่ข้างหลังได้ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวลองมาดูท้ายคลิปในช่วงขากลับนะครับ เต็มตาทีเดียวเลยครับ ฟูจิซัง ความสูงของภูเขาไฟฟูจินะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เมตร ประทุครั้งสุดท้ายนะครับก็ประมาณปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ใช้เวลาถึง สิบหก วันนะครับ เกิดขึ้นมาประมาณแสนกว่าปีก่อนแล้วนะครับ เป็นภูเขาไฟที่ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางภูมิศาสตร์ของโลกเลยทีเดียวครับ ฟูจิซังคือสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับ มีทั้งเรื่องของการนำไปเป็นสัญลักษณ์ของงานพิมพ์แกะไม้ในสมัยเอโดะ นำไปเป็นแบบอย่างให้กับชาวตะวันตก ส่งผลอิทธิพลต่อศิลปะยุคอิมเพรสชันนิสต์นะครับ ผู้คนหลายๆคนก็จะมาแสวงบุญที่ฟูจิซัง ถือว่า คนปีปีหนึ่งประมาณ สามแสน กว่าคนนะครับ จะเดินทางด้วยเส้นทางต่างๆ ถึง สี่ เส้นทางนะครับ แล้วก็มีสถานีหยุดพักต่างๆ รวมถึงสักการะศาลเจ้าบริเวณเชิงเขานั้นด้วย นี่คือความผิดพลาดของการไม่เตรียมตัวตั้งแต่ ขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวพอมาถึงขากลับเราจะมีคลิปให้ดูตัดไปที่ขากลับแล้วก็เดินทางกลับที่โอซาก้าด้วยรถไฟฮิคาริอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นสถานีที่นั่งรอที่โตเกียวนะครับ ในขากลับเนี่ยเราจะหมายมั่นปั้นมือที่จะถ่ายภาพฟูจิให้ได้ ขากลับเนี่ยนะครับจะค่อนข้างดีกว่าหน่อยเนื่องจากว่าจะใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบห้า นาทีเท่านั้น บริเวณที่สถานีอาตามินะครับ นั่งทางไหนไม่สำคัญ แต่ถ้าคุณอยากจะถ่ายฟูจิ ให้เดินไปบริเวณด้านหลังรถ ที่เป็นส่วนที่เขาไว้สำหรับยืนคุยโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถจะถ่ายภาพฟูจิได้ สวยงาม ตั้งกล้องรอเลยทีเดียวนะครับ ระหว่างตั้งกล้องก็เหลือบไปมองเรื่องของนักบวชหรือความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้ เขาเล่ากันว่ามีนักบวชนะครับ เคยปีนขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยถึงร้อยครั้ง แล้วก็ มีสาวกที่ไปช่วยกันสร้างอนุสาวรีย์หิน การอดอาหารเพื่ออุทิศ แต่รัฐบาลก็เห็นว่าจะเกิดอันตรายได้ก็พยายามให้สิ่งนี้ล้มเลิกไปในที่สุดนั่นเองครับตำนานอีกอันนึงที่น่าสนใจของภูเขาไฟฟูจิเกี่ยวข้องกับ นางฟ้าหรือเจ้าหญิงที่ถูกซ่อนตัวมาจากสวรรค์ที่ชื่อว่าคะงูยะ ที่แปลว่าเจ้าหญิงแห่งแสงรัศมีต่างๆนะครับ ที่โผล่มาจากต้นไผ่ คนตัดไม้ไปพบเก็บมาเลี้ยง แล้วก็เจ้าหญิงเนี่ยก็จะต้องกลับสวรรค์ก็เลย ให้ยาอายุวัฒนะกับคนที่รักซึ่งเป็นจักรพรรดินะครับ จักรพรรดิก็บอกว่ายายุทธนะนั้นไม่สำคัญอะไรแล้ว ถ้าไม่มีเจ้าอยู่ เป็นความรักและความคิดถึง ก็เลยให้ซามูไรหรือนักรบต่างๆนั้นไปเผาจดหมาย แล้วก็ยานั้นที่ยอดเขาก็เลยเป็นความเชื่อว่าภูเขาไฟฟูจิถึงไม่ดับ ก็เพราะว่ายังมีการเผายาอายุวัฒนะแล้วก็จดหมายนั้นอยู่นะครับ ฟูจิซังก็ยังไม่ดับมอดจนถึงทุกวัน ท้ายคลิปยาวๆนะครับ ปล่อยให้ทุกท่านได้ชมกับภูเขาไฟฟูจิที่สวยงาม แล้วก็จินตนาการทั้งเรื่องของ คางูยะ แล้วก็ ความสวยงามยิ่งใหญ่อลังการของฟูจิ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ครับ ข้อเขียนที่น่าสนใจที่เขียนไว้ถึงฟูจิซังก็คือ คือสิ่งมหัศจรรย์ทางภูมิศาสตร์ คือสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม เป็นสถานที่แสวงบุญและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ รวมถึงตำนานความเชื่อต่างๆที่ผูกไว้น่าสนใจนะครับ เวลาเราท่องเที่ยว ตำนานคือสิ่งที่ทำให้การท่องเที่ยวสนุกสนานยิ่งขึ้นนะครับ ในคลิปหน้าผมจะพาคุณไปที่เมืองคามาคุระ ไปดูพระพุทธรูปใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ไปชมต้นสน ต้นสนเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ในคลิปหน้าเที่ยวกับเก่ง เก่งแทเวล ตามผมมานะครับ สวัสดีครับ